อ่ะ วันนี้พามาดูเรื่องที่ชาร์จแบตของ บีบีกันบ้างนะครับ ก็ไอ้แบตเนี่ย แบตที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันคือแบต LiPo นะครับ มันมีมันจะมีสามก้อนนะครับ ทุก อ่าที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ในที่มนุษย์เขาใช้เนี่ย มันจะมีสามก้อนเราเรียกแบตเตอรี่หนึ่งก้อนว่าเซลล์นะครับ อันนี้มีสามก้อนก็คือสามเซลล์ เห็นไหมหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อน มันถูกหุ้มด้วยพลาสติกเอาไว้ เมื่อเรากรีดไอ้พลาสติกนี้ออก แบตมันก็จะมันก็จะเป็นแผ่นบางๆนะครับ กางออกมาสามแผ่นนั่นเองครับ ผมเลยเรียกกันว่าสามเซลล์นั่นเองนะครับ เวลาคุณจะซื้อแบตเนี่ย คุณซื้อยี่ห้ออะไรคุณซื้อไปนั่นเองนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ ยี่ห้อไหนมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่แต่ที่ชาร์จเนี่ย วันนี้มาพูดถึงเรื่องของที่ชาร์จ แต่ที่ชาร์จเนี่ย เวลาคุณจะซื้อเนี่ย คุณต้องซื้อที่มีคำว่า balance charge ต้องมีคำว่า balance charge ทุกครั้งที่คุณซื้อที่ชาร์จแบต คุณต้องมีคำว่า balance charge แบบนี้ ถ้าคุณไม่ซื้อแบบแบตแบบอ่าที่ชาร์จแบบ balance charge เนี่ย มันก็จะเป็นที่ชาร์จแบบอ่าสี่เหลี่ยมๆถูกไหมสี่เหลี่ยมๆมีสายไฟเอาไปเสียบเสียบอ่าชาร์จแบตไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บแบตบวมแบตเสื่อมเอ้าเป็นได้ไงวะทั้งที่ไม่ค่อยได้เล่นเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เนื่องจากที่ชาร์จแบตแบบนั้นเนี่ยมันชาร์จทีละเซลล์ เซลล์หนึ่งสมมติ ขออนุญาตนะหยิบมาเซลล์หนึ่งมันเต็มเนี่ยมันอัดไฟเข้าไปปุ๊บเซลล์หนึ่งเต็ม ไอเซลล์หนึ่งเต็มเนี่ย มันควรจะหยุดไหมไอที่ชาร์จมันควรจะหยุดจ่ายไฟไหมแล้วไปชาร์จเซลล์สองต่อ คำตอบก็คือมันไม่ได้หยุดนะ มันอัดเซลล์สมมติเซลล์หนึ่งเต็มเนี่ยมันก็ยังอัดไฟเข้าไปในในอ่าก้อนแบตเตอรี่เนี่ยเรื่อยๆนะครับ ก้อนสองเนี่ยถึงแม้ว่ามันยังไม่เต็มไฟมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก้อนสามมันยังไม่เต็มไฟมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆแต่ก้อนหนึ่งถึงไฟมันเต็มแล้วเนี่ยแบตมันเต็มแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ตัดไฟนะครับไฟมันก็อัดเข้าไปเรื่อยๆอัดเข้าไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะชักออกหรือว่าจนกว่าไอ้เซลล์สองเซลล์สามจะเต็มเนี่ยไอ้ที่ไอ้เซลล์หนึ่งเนี่ยมันก็รับมันก็รับอ่าไฟฟ้าอัดเข้าไปเนี่ย มันแน่นจนแบบไม่ไหวมันก็เลยเป็นที่มาของแบตบวมแบตเสื่อมนั่นเองนะครับ นี่ก็คือคำตอบว่าทำไมคุณถึงจะต้องซื้อที่ชาร์จแบบ แบตแบบ balance charge นะครับ balance charge เนี่ยเวลาที่คุณใช้แบตแบบอ่าที่ชาร์จแบบ balance charge ใช่ไหมเวลาคุณเสียบเข้าไปปุ๊บ มันจะชาร์จเซลล์หนึ่งเซลล์สองเซลล์สามเนี่ยมันจะพาทั้งสามเซลล์เนี่ยไปถึงเส้นชัยพร้อมกันมันมันจะไปมันจะไปเท่ากันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปุ๊บปุ๊บไปถึงปุ๊บเป็นไงเต็มปุ๊บเราชักออกทุกเซลล์ เต็มพร้อมกันนะครับไม่มีเซลล์ไหนได้เปรียบนำไปก่อนแล้วโดนไฟอัดเข้าไปถูกปะนี่คือการชาร์จแบบ balance charge คือชาร์จทุกเซลล์พร้อมกันนั่นเองนะครับ ถ้าคุณซื้อแบบอ่าราคากลางๆเนี่ยมันก็จะมีแบบที่ balance charge แบบ แบบชาร์จทุกเซลล์พร้อมกันนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อแบบโหดๆเลย ซื้อแบบตัวจบ ซื้อแบบรุ่นใหญ่ ซื้อแบบของจริง สายวงการบีบีกันสาย milsim เขาเล่นเนี่ย เขาจะใช้ตัวที่ชาร์จแบบ บี หก เอ ซี กัน ตัวนี้นอกจากจะชาร์จแบบ balance charge ได้แล้วเนี่ย ยังมีการคายประจุ แล้วก็ยังดูค่าของแบตเตอรี่ได้นะครับ ว่าในเซลล์หนึ่งเนี่ยมีไฟเท่าไหร่ สมมติเซลล์หนึ่งมี สี่จุดหนึ่งหก เซลล์สองมี สี่จุดสองศูนย์ เซลล์สามมี สามจุดสามเก้า เนี่ยเขาจะเขาจะดูได้นะครับในในที่ชาร์จแบบรุ่นใหญ่เขาใช้กันนะครับ ก็คือตัวนี้แพงสุดจบแน่นะครับ แพงสุดแต่จบแน่นอนนะครับ ที่ชาร์จแบบนี้ก็ ราคาก็ไม่ถึงพันเพื่อนๆ ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นรุ่นใหญ่อยากจะเป็นตัวจริง หรือว่า อยากจะประหยัดเงินในกระเป๋า คุณต้องซื้อตัวนี้ มันจบจบยังไง ถ้าคุณซื้อตัวนี้พันหนึ่งอ่ะสมมติสมมติคุณลงลงลงทุนเนี่ยที่กับที่ชาร์จตัวเนี้ย สมมติคุณกำเงินไปพันหนึ่งมีทอนเนี่ย คุณซื้อตัวนี้กับแบตเตอรี่เนี่ย ก้อนละห้าหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย สมมติว่าถ้าคุณใช้แบบที่ชาร์จกะโหลกกะลาใช่ไหม เดือนหนึ่งคุณซื้อแบตสองก้อนนะครับสองก้อนก็เท่ากับคุณได้ได้ใช้อันนี้หนึ่งกล่อง ไปแล้วนะ ถ้าคุณถ้าคุณแบบโอ๊ยลงตู้มหนึ่งเลยนะครับ จบเลยซื้อของดีมาใช้ คุณจะไม่ต้องเปลี่ยนแบต อันนี้คือคุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าคุณดูแลแบตเป็นเนี่ย คุณซื้อแค่นี้แค่นี้คือคุณเล่นได้จนคุณเลิกเล่นเลยนะ จริง ๆ นะครับ อันนี้คือไม่ได้พูดเล่น คือผมผมใช้เนี่ยมาทุกที่ชาร์จแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จบสุด แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีงบกลางๆล่ะ คุณมีงบกลางๆ คุณใช้ตัวนี้ ถามว่าจบไหมเฮ้ยมันจบแล้ว แต่คือคุณต้องต้องดูหมั่นดูมันหน่อย เพราะว่า ถ้าเกิดว่าแบตตัวเนี้ยคุณชาร์จอยู่แบบชาร์จแบบ balance charge นะ ทุกเซลล์เต็ม คุณต้องดูนะว่ามันเต็มตอนไหน ไม่ใช่ว่าคุณปล่อยไว้ แต่กับกับกับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคุณชาร์จแล้วแบตมันเต็มไอ้ตัวนี้ร้องดังเลย ร้องบอกเลยลั่นบ้านเลยว่าเฮ้ยแบตเต็มแล้วมาดึงออกเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ร้องเลยนะครับ ต่างจากไอ้ตัวนี้ที่คุณชาร์จ มันมี balance ก็จริง แต่คุณต้องใช้ตาคุณนั่งมองมันนั่งเฝ้ามันนะครับ อย่าชาร์จทิ้งไว้นะครับ ผมเต็มปุ๊บชักออกทันทีนะครับ ไม่งั้นมันจะ มันจะ เหมือนจะ เหมือนว่ามันจะแน่นเกินไปประจุมันจะแน่นเกินไป เวลาที่คุณชาร์จแบบสมมติ สมมติมันเต็มแบตอ่ะคุณชาร์จไว้แล้วมันเต็มตั้งแต่ สามสิบ นาทีที่แล้ว คุณต้องเสียเอาแบตอ่ะมาเสียบปืนแล้วยิงคายประจุทิ้งไปนะครับ ประมาณแม็กสองแม็กต่างจากตัวนี้ ถ้าคุณแบบว่าคุณชาร์จทิ้งไว้แล้วมันร้องดังแล้วคุณทำกับข้าวอยู่หรือว่าคุณเข้าห้องน้ำอยู่ คุณไม่เห็นคุณเล่นเกมอยู่ หรือว่าว่าอะไรอย่างนี้แบตมันเต็ม คุณไม่ต้องเอาไปเสียบยิงเพื่อคายประจุ มันมีระบบคายประจุของมันเอง นี่คือความโหดของที่ชาร์จนะครับ ผมก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกแล้วกันนั่นเองนะครับ ผมก็แค่มาบอกนะว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีแบบไหนโอเคครับอ๋อโอเคขอบคุณครับ